สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึง เลาะเป็นเลาะแฟนเพจ เมื่อนี้พา พี่น้องชาววัวนะครับ มาเลาะเบิ่งฝูงงัว ถือว่าเป็นฝูงใหญ่เลยนะครับ ถือว่าเป็นฝูงใหญ่ ทาง จากบ้านหนองไห้นะครับ ไปบ้านหนองบ่อ ตำบลหนองขอนนะครับอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนหมองนี่นะครับ สิขึ้น บ้านใดนะครับ เดี๋ยว จะได้คุยกับเจ้าของงัวนะครับ จะได้คุยกับเจ้าของงัว พูดถึงรายละเอียด เป็นจังใดคือได้เลี้ยงหลายแท้งัวบ่เป็นราคานะครับ แต่ว่า คืองัวหลายแท้นะครับ เนี่ยนะครับนี่ <coughs> งัวบ่เป็นราคาแต่ว่าคือเลี้ยงหลายแท้นะครับ พอดี เจ้าของเพิ่นมานะครับ นี่เอาเดี๋ยวก่อนอื่นเอ้ยติดไมค์ให้ผมก่อนเด้อเอาเสียบ ปกเสื้อก็ได้นะครับ <coughs> เอากดทั้งเทิงครับเอ้ยให้มันงาออกเออนั่นล่ะเออนี่ งัวบ่เป็นราคาแต่ว่าคืองัวหลายแท้นะครับ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคุยกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับเอ้ย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เอ้ยชื่อหยังน้อ
แม่สันจ้ะ
แม่สันบ่
จ้ะ
แม่สันอยู่บ้านใดนี่
อ๋อเป็นคน เนาะเป็นมาเป็นไผ่เพิ่นเป็นคนโขงเจียมจ้ะ
โอ้ เป็นคนโขงเจียมพุ่นนะ
แม่น
โอ้ มาไกลเติบ100กว่าโล
แม่น
หม่องนี่ขึ้นบ้านหยังแม่สัน
อันนี้บ่
แม่นหม่องนี่ล่ะหม่องเฮาเลี้ยงงัวนี่ล่ะ
เพิ่นขึ้นบ้าน ปกติเพิ่นก็เป็นคนบ้านเสือกเนาะแฟน แต่ว่า ตัวนี้เพิ่นจะขึ้นบ้านหนองบ่อบ้านโพนงามอิหยังประมาณนี้
โอ้หม่องนี่ขึ้นบ้าน หนองบ่อ
แม่น
เส้นทางก็คือเส้นทางหนองไห้หนองบ่อเนาะ
แม่นค่ะ
หนองไห้หนองบ่อ
ตรงนี้มันจะเป็นบ้านอิหยังนี่เห็นบ่ หนองบ่อล่ะ เขาเขตหนองบ่อล่ะ
อ๋อนี่คือขึ้นตำบลหนองบ่อแล้ว
แม่น
นะครับนี่ก็ขึ้นหนองบ่อตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
หนองบ่อก็ไปนี่ตัวขึ้นไปนี่หน่อยนึงเนาะ
แม่นไปนี่ค่ะ
พอดีว่าสิไปคอกงัว เสียต้อยกับเสียไก่นะครับ ระหว่างทาง แนมลงมาป๊าดคือหลายแทงงัวเพิ่นนะครับ แม่สั้นอันเฮ็ดจังไดขึ้นมาได้เลี้ยงหลายแท้ช่วงนี้
โอ้ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะเลี้ยงเล่นๆเนี่ยจ้ะมันก็ขายบ่ออกแน่เพิ่นก็ดูซื้อมาแน่เพิ่นก็ซื้อมามันก็เป็นงัวลูกคอกล่ะล้วนๆนี่
เพิ่นนี่ผู้ใดเพิ่นนี่
แฟนนั่นล่ะ <laughs> เพราะว่าปกติก็บ่ได้อยู่นี่นะช่วงนี้แบบว่าเพิ่นบ่ค่อยมีคน มาดูแลมาเบิงเพิ่นเลยให้มาแต่ก่อนก็อยู่โขงเจียม
โอ้แต่กี้แม่ซันก็อยู่โขงเจียม
แม่น
เอาไปอามาได้มาเฝ้างัวให้คุณสามี
แม่น
อ้ายเราเฮ็ดงาน
เพิ่นเฮ็ดงานกฟผเป็น
โอ้กฟผไฟฟ้าเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้สัมพอดอกมีเงินซื้องัวหลาย
ก็บ่มีดอกจ้ะเพิ่นน่ะอาศัยใจเพิ่นมัก
อาศัยใจมักบ่
แม่น
อันประมาณจักโตครับอยู่นี่
ประมาณ 50 กว่าค่ะ
50 กว่าโต
แม่น 56
โอ้ 50 ที่โตคือบ่ขายออกแน่แม่สั้น
เพิ่นก็มีของลูกเพิ่นนำเด้
โอ้ มีของลูกนำ
ลูกชายเพิ่นก็อยู่นี่เจ็ดโต
ของลูกชาย
เพิ่นก็สิเลี้ยงเป็นระบบครอบครัวนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่ามันก็ลูกเต้าเนาะ เขาก็ทำการทำงาน มันก็สิมาเลี้ยงงัวก็บ่มีทุนนี่ล่ะ ก็เลยมีแต่พ่อนี่ล่ะเบิ่งให้
ก็ให้พ่อ
พ่อเพิ่นจ้างคนเบิ่งให้
โอ้ จ้างคนนำ
แม่น
เห็นว่าหลานบ่เมื่อกี้นี่
แม่น
ตอนแรกว่าสิให้หลานมาเว้านำ เอาไปเอามาก็เลยว่าหลานสิฮู้ดีคือเจ้าของอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นก็เลย ฮู้แล้ว มันเพราะว่ามันเป็นผู้เลี้ยง เพิ่นเลี้ยงมานี่ 7-8 ปีแล้วเด้
เลี้ยงมา 7-8 ปีอยู่ แต่เวลาซื้อมาอีหยังนี่ต้องคุยกับแม่สั้นดีกว่า ก็เลยว่าคุยกับอัน
<laughs>
เพิ่นว่าอันคุยกับอันยายพุ้นเด้อเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นคือสิใกล้เกษียณแล้วมั้งเนาะ แม่นบ่ อ้ายลาวอีกจักปีเกษียณ
อีกปี ปีกว่าๆ
โอ้ 58 กว่าแล้ว
แม่น
บั้นปลายก็คือสิมานี่ละมั้งเนาะ
แม่น
แนวเพิ่นมักเนี่ยล่ะเนาะ เลี้ยงงัวเนาะ พัฒนางัว
เบิ่งไหวบ่บุ
แต่ว่า <coughs> นั่นน่ะ นะ นำกันรวยๆ
อันนี้เพิ่นก็ซื้อมาใหม่นี่
นี่บ่ ตัวนี้บ่
แม่น ซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์ ซื้อมาหมู่ เขาก็เอามาส่งมื้อเช้านี่
โอ้
แต่ว่าเพิ่นไปยืนเฝ้า
เอามาแต่ไสล่ะนี่
เพิ่นเอามาแต่บ้าน เอ๊ะ เพิ่นย้านมัน
มันก็บ่แคะ มันก็บ่อันนั้นติล่ะ มันก็
บ่ค่ะ ย้านไปชนกับโต
โอ้ ย้านชนกับโตอ้ายมันโตอ้ายมันลึงอักเสบ
แม่น แม่น
ก็เลยได้เอาตัวนี้มา
แม่น
หลายปานใดเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่บ่นี่
40 กว่าค่ะ
40 กว่า เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว
แม่น แต่ว่างัวนี่มันน่าสิฮอดแต่สิ 2 ปี
ก็งามอยู่ตัวละเนาะ งามอยู่ 40 กว่า เอาเข้ามาใหม่ๆ เลยเมื่อเช้านี่ แม่น ว่าซั่น
มาเมื่อเช้านี่
โอ้
มาแต่ทางม่วง
มาแต่ม่วง 30 บ่
จ้ะ
โอ้ อันพื้นที่เฮาหลายปานใด
อันนี้มันก็อยู่นี่ก็ประมาณ 11 ไร่ 12 ไร่จ้ะ เพิ่นก็มีหลายหม่อง เพิ่นจะมีตามหม่องพุ้นแหน่ หม่องนี้ปลูกสำหรับปลูกหญ้า
โอ้ ปลูกตัดเอาแม่นบ่
แม่น ตัดมาให้เพิ่นกิน
โอ้ ตัดเอามายืนคอก
จ้ะ
อันแถวนี้มันน้ำท่วมบ่แม่นบ่แม่
ท่วม ท่วมจ้ะ
แล้วเฮ็ดจั่งใดยามน้ำท่วม
โอ้ย ยามน้ำท่วมก็ลำบากแหละเนาะ เฟืองก็บ่มีให้กิน งัวก็จ่อย ท่วมเทื่อละ 2 เดือน 3 เดือน
แล้วงัวเฮาเอาไปไว้ไสบัดตอนนี้
เพิ่นก็ขนขึ้นไปไว้ดงค่ะ เพิ่นน่ะมีอีก
โอ้ มีดงอีก
แม่น
โอ้
พักไว้อีกหม่อง
เวลาขน ขนจั่งใด ใส่รถไปบ่ หรือ
บ่ ไล่ไปเป็นฝูงนี่แหละ
โอ้ ไล่ฝูงไปเลย
แม่น
ก็แสดงว่าดงบ่ไกลเนาะ
ก็บ่ไกลจ้ะ ประมาณ อยู่ทางมันขึ้นไปนี่อยู่ประมาณ 4 กิโล จ้ะ เพิ่นก็สิ
หลากหลายสายพันธุ์เหลือเกินแหมแม่สั้น เท่าที่เห็นก็เป็นงัวไทย
จ้ะ
งัวกลาง
แม่น
บราห์มันลูกผสม
แม่น
แล้วก็ ชาโลเล่ผสมก็มีไหม
ฮะ
เล่ผสมก็มีเนาะ ชาโลเล่
แม่น แล้วแต่เพิ่นสิซื้อมาจ้ะ แต่กี้มันก็หลายอยู่ เพิ่นก็ขายไปนำ
โอ้ เพิ่นก็ขายไปนำ เอาไปบ่อนบ่แม่สั้น
ฮะ
เอาไปขายบ่อนงัวบ่ หรือจั่งใด
มีคนมาซื้อเพิ่น
มีคนมาซื้อ
แม่น
โอ้ มีคนมาแวะมาเบิ่ง
แม่น เพิ่นสิแวะมาเบิ่งเรื่อยๆ เพิ่นพอใจเพิ่นก็ซื้อ
โอ้ ก็อ้ายลาวไปเห็นทางใดถืกใจลาวก็ซื้อมา
แม่นค่ะ
บัดตานี้มีคนมาแวะ
ค่ะ มักซื้อต่อเพิ่นก็ขาย
ก็ขายต่อจั่งซี้แม่นบ่
แม่น เพิ่นก็ขายไปเรื่อยๆ โอ้ จับใจไปจะซื้อมา
50 กว่าโตแม่สั้น อันมีโตแพงๆ แน่บ่ซื้อมา
มีตัวละแสนเด้ ย่างอยู่นั่น
นี่บ่
แม่น
โอ้ย เป็นงัวศูนย์ตัวนี้
งัวเลือดร้อย
งัวเลือดร้อย งัวศูนย์อุบล แม่น ศูนย์อุบลอยู่บ่นี่ UB บ่
ก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นซื้อมา เพิ่นซื้อนำเขาขาย
SP โอ้
แสนกว่าบาท
นี่เป็น SP นี่
มีตา
ซื้อมาแสนกว่าบาท ตอนนั้นแม่นบ่
แม่น สมัยนั้น
ซุมื้อนี้เพิ่นขายบ่นี่
เพิ่นก็บ่ขายแล้ว เพิ่นเว้าขายก็บ่มีไผซื้อเพิ่น
<laughs> ก็ขายบ่ได้ก็เอาไว้เป็นแม่บอกแม่นบ่
แม่พันธุ์มันก็ให้ลูกงามอยู่จ้ะ
โอ้ ให้ลูกงาม ใส่ลูกมันตัวใดเนี่ย พอจำได้บ่
ลูกเพิ่นก็ใส่บุ เพิ่นยังน้อยอยู่ เพิ่นได้ลูกสองตัว
ลูกสมโตบ่
สมโตจ้ะ
ก็คือเฮาซื้อพ่อพันธุ์แม่นบ่นั่น พ่อพันธุ์หลักแม่นบ่นั่น
แม่น
โอ้ ตัวลึงอักเสบแม่นเนาะ
บ่ ลางเทื่อเพิ่นก็แบบว่าคล้ายๆ ว่าเพิ่นผสมเทียมก็มี
โอ้ ลางตัวสมเทียมก็มี
แม่น
แต่นี่พ่อพันธุ์หลัก
ตัวพ่อพันธุ์หลักเพิ่นก็ บางเทื่อก็แม่สาว แม่สาวเพิ่นก็บ่ใส่แบบว่าผสมเทียมนะ เพิ่นก็ให้โตมันสมก่อน นี่เด้ ช่วงนี้มันงัวบ่เป็นราคา เพิ่นก็บ่ค่อยได้สมเทียม เพิ่นก็ให้พ่อพันธุ์นี่ล่ะสม จั่งว่าเพิ่นเป็นแนวนะ
สำพ่อเพิ่น
จั่งว่าเพิ่นบ่สำบาย
สำพ่อเพิ่นได้ซื้อพ่อพันธุ์มาใหม่อีกเนาะ
แม่น
บ่เป็นราคาก็อาศัยพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
แม่นค่ะ
ในฝูงไปนี่ล่ะเนาะ
แม่น
ก็พี่น้อง อยู่บ้านหนองบ่อเด้อพี่น้องเด้อ แม่สั้นลาวเลี้ยงงัว
บ้านเชือก หนองบ่อ
บ้านเชือก หนองบัว
ต่อเชื่อมกันค่ะ
หนองบ่อ หนองไฮนี่ล่ะ ก็มันตำบลหนองขอนเด้เนาะแม่สั้นเนาะ
แม่นค่ะ
ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนี่ย ผู้ใดมาแวะนะครับ มักตัวใด
มาชมเบิ่ง มาชมเบิ่ง
คุยกับอ้ายลาวเมื่อกี้ อ้ายลาวว่าขายเบิดซุโต
แม่น
ว่าแต่ราคาถืกกันลาวว่า
แม่น เพิ่นขายอยู่ค่ะ
มันก็ราคาเนื้อนั่นล่ะลาวว่า แต่ว่าขนาดราคาเนื้อยังบ่มีคนซื้ออีกลาวว่า มันแม่นอีหลีอยู่บ่แม่สั้น ลาวว่าราคาเนื้อเด้
ก็มีคนซื้อเพิ่นอยู่ ผู้เขาเอาไปเลี้ยงนั่น เพราะว่างัวลูกคอกนี่มันบ่แม่นงัวจกตานะ มันเป็นงัวบ่แม่นแบบเฮาเอามาทั่วทีปนะ มันเป็นงัวที่มีพิกัด มีหม่องอยู่
มีที่มาที่ไป
ฮู้ออกว่ามีที่มาที่ไปแบบแม่เพิ่น น้องเพิ่นอิหยังซี้ เพิ่นสิอยู่ในนี่เบิดนะ เพราะว่าเห็นบ่ เพิ่นบ่ได้สนเขานี่ มันสิเป็นงัวลูกคอกหมด
โอ้
จ้ะ
ซุมบ่สนเขา ซุมปล่อยเล็มอยู่นี่
แม่น เป็นบาดคนที่มาซื้อเพิ่นก็สิสนเขาเอาซี้นะ
โอ้
ก็คือเป็นงัวแบบบ่ได้ว่าไปซื้อมาแล้วแบบรับประกันได้ว่ามันเป็นงัวอยู่นี่ บ่มีการแบบเอาไปเลี้ยงแล้วไปเอาเฮ็ดให้ใหญ่ให้สูงซี้นะจ้ะ เหมือนแบบมันก็อยู่ในลูกคอก มันเป็นงัวแม่
เพราะว่า
มีเอื้อยมีน้องจั่งซี้นะ
ลางเทื่อไปซื้ออยู่บ่อนมันก็บ่แน่นอนเนาะ
แม่นค่ะ จักมาแต่ไสประมาณนั้น
เพราะว่านายฮ้อยซุมื้อนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดได้เบิดเนาะ
โอ้ย เพิ่นก็
เพิ่นเก่ง เป็นอาชีพเพิ่น
เพิ่นเลี้ยงจนอ้วนพี คือจั่งซี้ เฮาก็เลี้ยงแบบบ้านๆ แล้วแต่ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงบัดนี้ ใส่ความสามารถเพียรเอา
แล้วราคาที่ขายไปหว่างไวๆ นี่ขาย หว่างไวๆ นี่ขายยามใด อันแม่สั้นจำได้บ่
โอ้ย ขายงัวผู้เพิ่นก็ประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ 12,000 13,000
งัวผู้แม่นบ่
ค่ะ งัวเถิกน้อย
ประมาณจักเดือน
ประมาณปี 8 เดือนก็มี ปีก็มี แล้วแต่ค่ะ
โอ้
แต่หมายถึงว่าเพิ่นออกนมแม่น
ความน้อยความใหญ่เนาะ
แม่น
ก็เบิ่งโครงมันนำแน่ แม่น เบิ่งความสมบูรณ์มันนำแน่
แล้วแต่เพิ่นมาว่าเอากะ ค่ะว่าเพิ่นมักอยากได้นี่ก็ให้เพิ่นเอานะ
งัวตัวเมียเพิ่นบ่ทันขายบ่ซุมื้อนี้
ขาย
ขายคือกัน
ขายเบิด
แต่ผมเห็นตัวหนึ่งแม่สั้นนำผมมาเนี่ย นี่ๆ เดี๋ยวเด้อ ผมเห็นตัวหนึ่ง
สิเอาไปเลี้ยงบ่
แม่น แต่ว่าราคานั่น นี่ๆๆ เห็นแล้ว นี่ๆๆ แม่ยาวๆ นี่ แม่สั้นนี่
ใส่
นี่ๆๆ แดงๆ นี่ หูดำๆ นี่
นี่บ่ แม่คิงคองนี่บ่
นี่แม่คิงคองบ่
แม่น
โอ้ สำพอเพิ่นได้ซื้อแม่คิงคอง
ซื้อมาแต่สมัยเพิ่นได้ปีปลาย เงิน 50,000 บาท
บ่
แม่คิงคองนี่
ได้ลูกจักตัวแล้วมาอยู่นำเฮา
ได้ลูกสองสามตัวแล้วล่ะ
ได้ลูกสองสามตัวแล้ว
แม่น
นี่ๆๆ เอา แม่น เขามันบ่ออกเนาะแม่สั้นเนาะ
แม่คิงคอง
ลูกมันตัวใดแน่ พอจำได้บ่
ลูกมันก็แนมไปมันก็คล้ายๆ คิงคอง
โอ้ ฮู้อีก
จ้า ฮู้อยู่
ซื้อมาแต่น้อยๆ นั่น 50,000 กว่าบ่แม่
แม่น
ปีกว่าบ่
แม่น ซื้อมาแต่ตัวส่ำนี่
ซุมื้อนี้ขายหลายปานใดราคานี่
งัวที่เพิ่นซื้อมาแพงๆ นี่มันเหมือนกับลาวก็บ่กล้าเว้า
บ่ แต่ว่าถามลาวเมื่อกี้ก็คือเว้าราคาเนื้อนั่นล่ะลาวว่า
แม่น ลาวก็สิเว้าราคาเนื้อล่ะค่ะ คนเอาแต่ว่างัวก็ฮู้อยู่ค่ะ มันก็
แต่ว่าจังซี่ก็ซื้อมา
แต่ลูกลาวก็อยู่ไสบุ
นี่ก็ซื้อมา 50,000 กว่าเนาะ
นี่เด้ อันงัวอัน เซาร้อย
นี่บ่ลูก
ลูกตัวเมื่อกี้
ลูกแม่ศูนย์เนาะ
แม่น
ลูกพ่อมันได้แม่
พ่อมันก็นี่ล่ะ ตาหนูนี่ล่ะ
โอ้ <laughs> พ่อมันตัวลึงอักเสบมันเนาะ
แม่น เพราะว่าที่จริงนะเพิ่นมีลูก ตัวนี้มันสิเป็นตัวที่สองเนาะ ที่ซื้อมาเลี้ยงนะ
ครับ
ตัวติดมานั่น เพิ่นน่าสิขาย ตัวมันติดแม่มา เพิ่นน่าสิขายไป มันก็มามีตัวที่สอง หรือว่าตัวที่สองนี่ เพราะว่าตอนนั้นก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นนั่นนะ
บ่
ก็มันก็เป็นลำปี
โอ้
ช่วงเป็นลำปีมันผัดตายนี่ตัวที่สามแล้ว
ครับ นี่ตัวที่สาม
แม่นช่วงงัวลงก็เลยบ่ไปแบบหาพ่อพันธุ์นะ
นี่ก็ขายบ่แม่
เอาของเจ้าของ
อันนี้ก็ขายแม่นบ่นี่
ขายจ้ะ
จักเดือนแล้วนี่
อันนี้มันสิได้ประมาณปีนี่แหละ
ปีแล้วเนาะ
มะเหมี่ยวเพิ่นน่ะ ตั้งชื่อเพิ่นว่ามะเหมี่ยว
มะเหมี่ยว โอ้ ฮู้จัก
จ้า มะเหมี่ยว
ฮู้จักชื่อเจ้าของอีก
จักชื่อ
มะเหมี่ยว ขายคือกันเนาะ
ขาย
ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงแม่นบ่
แม่น
มะเหมี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ชื่อมะเหมี่ยว เป็นลูกศูนย์ เอพี เอพีนี่สุพรรณอยู่บ่ สุพรรณ
จังว่าติกะบ่
เอพีน่าจะเป็นสุพรรณเนาะ
แล้วก็ซื้อมานำไทบ้านคือกัน
ซื้อต่อมา
จ้ะ
ก็คือมันบ่มีใบละล่ะ มีแต่ตามา
มีใบ
มีใบพร้อมบ่แม่มันนั่นบ่
แม่น
โอ้
มีใบ แต่โอ้ แต่กี้งัวมันก็บูมจักหน่อยเนาะ
หลายปานใดแม่นี่ แม่น้อยๆ นี่
นี่บ่ ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ คุมื้อ
บ่ โอ้
12,000 13,000
อุ้ย 12,000 13,000 พี่น้อง
แม่น มันถืกอยู่
ผู้ใดอยากได้งัวงามมาเบิ่งเอาเด้อนี่ ราคาแบบพอฟัง ราคางัวเนื้ออีหลีแหม นี่
แต่ว่าคอกเพิ่นหั่นเพิ่นสิบ่ค่อยขาย หมายถึงว่า ถ้าบ่อีหลีเพิ่นสิบ่ขายนะ เพิ่นจะเลี้ยง เพิ่นสิให้โอกาสมันใหญ่
แต่ว่าเพิ่นว่าขายเบิดเมื่อกี้นี่ แม่นี่ก็ซื้อมาบ่ แม่ใหญ่ๆ นี่ ข้อลายๆ นี่
นี่บ่
แม่น
อันนี้ก็แม่ 60 เพิ่นซื้อมา 60 เพิ่นให้ซื้อว่า 60
โอ้โห ซื้อมา 60,000
แม่น สมัยนั้น
อีกตัวหนึ่ง
ให้ลูกหลายตัวเลยแหละ
อีกตัวหนึ่งแม่สั้น แม่นี่นี่
ฮะ
แม่นี่ แม่นี่ แม่นี่
แม่ปีโป้
ปีโป้
หั่นละลูกเพิ่นน้อยๆ อัน
นี่บ่ลูกเพิ่น
แม่น
นี่ปีโป้
งัวลูกชาย
ปีโป้นี่ซื้อมาอยู่บ่แม่
บ่ เป็นงัวลูก แม่เพิ่นมีแม่อยู่นี่ แม่เพิ่นก็อยู่ เป็นงัวลูกชาย
แม่อยู่นี่แม่นบ่
แม่น เพิ่นก็มาได้ลูก ลูกเพิ่นนี่ตัวที่สอง
โอ้ แม่
ลูกสาวใหญ่เพิ่นก็อยู่ทางนอก แม่ปีโป้เพิ่นได้ลูกที่สองล่ะ
ได้ลูกสอง
จ้ะ
คู่กันอยู่นั่นเนาะ
แม่น
ขายเบิดสู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิฝัง
ขาย
เดี๋ยวผมสิฝัง
มาส้มเอาจ้ะ
เบอร์โทรของแม่สั้นไว้ให้ โทรมาคุยกัน มาเบิ่งเอาโลดพี่น้อง <coughs> นี่ ป๊าด อ้ายลาวก็ซื้อมาเรื่อยว่าซั่น ขายไปซื้อมา ซื้อมาขายไปอยู่จั่งซี้ล่ะ <coughs> นี่บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่
แม่น ลาวก็ซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไป
จุดประสงค์ ย้อนลาวมักแม่นบ่
แม่นค่ะ เพิ่นมัก
มักก็เลยกลายเป็นฝูงงัว 50 กว่าโตพี่น้อง
เพิ่นซื้อมามันก็ออกแม่แพร่พันธุ์
ออกแม่แพร่พันธุ์
แม่น ก็เพิ่นก็ขายไปเป็นแม่ลูกก็มี แบบบางเทื่อเพิ่นซื้อมาแม่สาว เพิ่นซื้อมาเป็นแม่สาว สิมาอยู่นำได้ลูกหนึ่งลูกสอง เพิ่นก็ขาย หมายถึงว่าก็ขายทั้งแม่ทั้งลูก เป็นตัว มันก็สิเหลือลูกไว้ตัวหนึ่ง
ครับ
เพิ่นขายแม่ลูกไปจั่งซี้ติ มันก็เลยกลายเป็นงัวลูกคอก ที่อยู่นำเฮา
โตละเป็นแสนก็มีนะพี่น้อง 60,000 70,000
สมัยงัวบูมจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้หั่นสิสามตัวร้อยนี่ล่ะ
สามตัวร้อย <laughs> สมัยตะกี้นี่
แม่น
คืองัวซุมนี้นะซื้อมาตอนแพงเบิดเลยอีหลีแม่นบ่แม่สั้น
แม่น ก็มีซุม ก็บ่แม่นว่าซื้อมาแพง มันหมายถึงว่าเฮาซื้อมาแพงต้นทุนสูงเนาะ มันก็สิมาถิ่มลูกถิ่มเต้าไว้ให้อยู่ บาดนี้เฮาก็ขายไปมันก็บ่ถึงทุนดอก แต่ว่าเฮาก็เหลือลูกมันไว้นะ
แต่ว่าหมายความว่าอ้ายลาวซื้อมาตอนงัวเป็นราคา
แม่น ตอนนั้นลาวก็ค้าขายลาวก็ดี
โอ้ ขายงัวนี่บ่
ขายงัวเถิกลาวก็ขายห้าโตก็ได้เงินแสนละ สี่โตได้เงินแสนประมาณนั้น
ลาวก็เอาเงินแสนไปซื้องัวแม่มา
แม่น
โอ้ ใครแน่แต่ลาวมีหม่องปล่อยนี่ล่ะ ที่ลาวหลาย สองหม่องสามหม่อง <coughs> เบิ่งติล่ะพี่น้อง แม่งามๆ ใหญ่ๆ นะครับ อ้ายลาวบอกขายเบิดนะครับ แม่สั้นลาวก็ว่าขายเบิด <coughs> แต่ผู้ใดมักราคาถูก ราคาคุยกันฮู้เรื่องนะครับ บ่แพงเด้พี่น้อง สิพามาเบิ่งนี่
อย่าไปหาอะไรเขาติล่ะลูก กินหญ้ามา
นี่ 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 นี่ก็อีกแม่หนึ่งนี่ แม่ใส่ขุมนี่ก็จะเป็นลูกคอกเจ้าของตัวนี้เนาะ เพราะว่าบ่ได้
กินหญ้าลูก กินหญ้า อย่าย่างลูก อย่าย่าง
บ่ได้แทงดังนะครับนี่
อย่าย่าง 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 อย่าย่าง
นี่นะครับ SP นะครับ 07859 นะครับ เราซื้อมาแสนกว่า
ย่างเฮ็ดหยัง
นี่ก็เป็นเล่ผสมนะครับ เล่ผสม
กินหญ้า
เขาแบ่งเป็นสุดโตนะครับนี่
กินหญ้าเขามา
SP 01859 นะครับ
มา
ตัวนี้น่าเว้าราคากันอยู่นะครับนี่ อ้ายเราปล่อยได้ล่ะ
ขี้ถืกสอนนี่เว้ยหมอ
แม่นี่ก็งามนี่ ใส่ขลุมอย่างงามเลยนะครับ พอมีเขาพร้อม หลังตรงดิ่งเลยนะครับ โค้งใหญ่นะครับ ราคาเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิฝังเบอร์โทรไว้ให้นะครับนี่
อ๋อ
เล่น้อยนะครับ เล่น้อย
ใหม่แล้วบ่
แม่สัน
ฮะ
เล่น้อยจักบาทนี่
ใส่
นี่ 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 เล่น้อยนี่ ลูกงัวแม่นบ่ เกิดกับคอกแม่นบ่นี่
ฮะ
นี่ นี่ มาเบิ่งนี่แม่สันนี่ เกิดกับคอกแม่นบ่ ลูกงัวนี่
แม่น
โอ้
แม่เพิ่นก็อยู่นี่นี่เด้ แม่เพิ่น เป็นงัวเล่บ่
แม่น จักเดือนนี่
อันนี้เพิ่นสิได้พอปีแล้วจ้ะ เพิ่นสิได้พอปีแล้วล่ะ
ซุมื้อนี่เขาซื้อกันจักบาท งัวเล่ซ้ำนี่แม่สัน
คะ
เขาซื้อกันจักบาทนี่
นี่น้อยซ้ำนี่เพิ่นส่วนมากเพิ่นบ่ขายเด้
โอ้ บ่ขายบ่
หมายถึงว่ามันน้อยเพิ่นบ่ขาย
โอ้ มัน
เพิ่นสิให้มันใหญ่เป็นสาวแบบพร้อมสมหยังสิเพิ่นสิขายให้
โอ้ เพิ่นจะขายประมาณนั้น
แม่น
มาตอนนี้อีกตัวหนึ่งเห็นงามๆนี่ คอลายๆนี่แม่สันไหม นี่ นี่ นี่แม่ นี่ นี่แม่ เพิ่นซื้อมาบ่
แม่เบลซื้อมาคือกันค่ะ
เพิ่นซื้อมาอยู่บ่นี่
แม่น ซื้อมาคือกัน
โอ้ ซื้อมาคือกัน
เพิ่นก็มีลูกให้ละสองตัวละ
จำราคาได้บ่
ห่วย น้องแสนหน่อยหนึ่ง
น้องแสน <laughs> โอ้ย ผมถามอ้ายแล้วเมื่อกี้ เบิดคอกนี่ประมาณ 2 ล้านได้อยู่บ่อ้ายตอนซื้อมา บ่ถึงดอกแล้วว่ะ เพราะว่ามันซื้อมาขายไป ได้ลูกมาก็ขายไปนำแล้วว่ะ
แม่น
ต่อสำคัญ
เพิ่นก็ขาย มันก็สิเหลือลูกไว้ให้
นี่ นี่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ จังซี่ก็พอเอาไปพัฒนาต่ออยู่นะครับนี่
แม่น เอาไปพัฒนาเอาค่ะ
นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่พี่น้องมักมาเบิ่งเอา <coughs> แต่งัวอยู่นี่ส่วนมากสิบ่มีเขาไหม พ่อมันบ่มีเขาบ่หรือจังใดหรือ
แม่น เพิ่นบ่ เพิ่นเหมือนบางตัวเพิ่นก็เฮ็ดเขาเอา
บางตัวก็เฮ็ดอยู่นี่แม่นบ่
แม่น ช่วง โอ้ ฮิตฮอตเพิ่นก็เฮ็ดเอา ช่วงเพิ่น แล้วแต่เพิ่นถืกจังหวะ นี่ล่ะแม่ปีโป้ที่น่ะ นี่ที่ยืนอยู่นี่
นี่บ่
แม่น นี่เด้ลูกเพิ่น ปีโป้ แม่เพิ่น ลูกเพิ่นนี่นั่งอยู่นี่ ยืนเฮียงกัน ตัวนี้กับตัวนี้
โอ้ ครับ
เป็นงัวลูกคอก
เป็นงัวลูกคอก
แม่น งัวลูกชายเพิ่น ซื้อมาฝากเลี้ยง
ครับ แองกัสก็มี แบงกัสก็มีนั่น
แม่น
แองกัสผสม
นี่แองกัสก็สีขาวๆ ก็มี
โอ้
แต่ก็อยากงัวยื่นงัวลูกคอก
แม่นบ่ เพิ่น ตัวนั้นก็แองกัสบ่ เขายาวๆ นั่นแหม
เนี่ยเขาลูบๆ นั่น ลูกของแองกัส แม่เพิ่นดำสนิทเด้ แต่ว่าลูกเพิ่นขาวสนิท
โอ้ เอาล่ะพี่น้อง พามาเบิ่งฝูงงัวของแม่สั้นนะครับ อยู่บ้านหนองบ่อเนาะ
แม่น
นะครับ ราคาก็เปิดสุดโตนั่นล่ะ ตอนซื้อมาแพงนะครับ ก็คือแพง บ่ได้ว่าเนาะ เพราะว่า
เข้ากล้อง ซื้อมา ลูกเข้ากล้อง
ซื้อมาเพราะใจฮัก ซื้อมาเพราะใจมักนะครับเนี่ย
แม่น ที่แรกเพิ่นก็มัก มักเลี้ยง
มักเลี้ยงกะ
ก็จะเลี้ยงที่หน่อยโต
เริ่มแรกจากจักโตนะแม่สั้น ตอนแรกๆ เลยนะ งัวตอนแรก
ตัวเดียวสองตัว
ตัวเดียวสองตัว เอาไปเอามาละ
แม่ลูก
เออ แม่ลูก เอาไปเอามาละ 50 60 ตัว ขี้มันเอาไปใส่แม่สั้น
กะเพิ่นมาซื้อจ้ะ เพิ่นมาซื้อเทื่อละ ขี้ก็ขายจ้ะ ขี้กระสอบละ 40 บาท ไผสนใจก็มา
หายให้พร้อมบ่
หายให้ค่ะกระสอบละ
หายให้
พร้อมเนาะ 40 บาทค่ะ
ก็คือเอารถมาใส่เอาเลย
ค่ะ ฝุ่นล้วนๆ บ่มีแนวผสม
แม่สั้นได้ขี้ประมาณปีละจักสอบ
อู้ หลาย
บ่
แม่น
ประมาณ 2,000 ได้มั้ง เพราะงัวหลายปานนี้
อุ้ย บ่อยู่ 2,000
2,000 บ่อยู่บ่
บ่
ป๊าด พี่น้อง ขายขี้ก็ได้ปีละเป็นแสนแล้ว กำไร บ่ได้ใส่แกลบแม่นบ่
บ่ บ่ บ่มีแกลบ โอ้ เป็นขี้ล้วนๆ พี่น้อง ไผสนใจก็มาเอาค่ะ ไปใส่ข้าว
เบอร์โทร ใส่น้ำงาม เบอร์โทรแม่สั้น เบอร์โทร
0619 8 เอ้ย 0619386842 ค่ะ
061
ค่ะ
938
ค่ะ
6842
แม่น
โทรหาแม่สั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหนองบ่อนะครับตำบลหนองขอน
แม่น มาเอาจ้ะ ขี้ฝุ่น
มาเอา มาเอา ฝุ่นก็มี
สอบละ ฝุ่น 40 บาท ให้เองก็แฮงดี
ให้เองแฮงดี
<laughs> ฝุ่นล้วนๆ เด้
ฝุ่นล้วนๆ
บ่มีแนวผสม แม่น
โอ้ ก็คือตอนนี้เฮาให้สอบไว้ยังมีอยู่บ่แม่สั้น
มีจ้ะ
มีคือกันเนาะ
แม่น
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งของแท้นะครับนี่นะครับ เริ่มจากโตสองโต
เอาไปใส่ไฮ่ใส่นา
เออ นะครับ
งาม
เริ่มจากโตสองโตนะครับ ซุมื้อนี้ก็ประมาณ 50 กว่าๆ อยู่ดอกนะครับพี่น้อง
แม่น มื้อ เพราะว่าเพิ่นก็ขายไปนำ ช่วงเพิ่นก็ขายไปหลายโต
ขายเบิดซุโตนะครับ ราคาก็บ่แม่นว่า
บ่แพงค่ะ จับต้องได้
ราคาจับต้อง ก็คือราคาเนื้อนี่แหละ อ้ายลาวบอกผมเมื่อกี้นั่นน่ะ เออ ขนาดขายราคาเนื้อยังบ่มีคนมาซื้อแล้วว่า มันแม่นอยู่บ่ เดี๋ยวสิบอกนายฮ้อยหำมาเบิ่งเบิ่งนะครับ
แม่น บอกมาเบิ่งค่ะ
ราคาพอมาพอไป ขายเบิดสู่โตนะครับ
เยลลี่
เอา ขอบคุณแม่สั้นหลายๆ เด้อ
จ้า
นะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งคอกงัวใหญ่ๆ อีกคอกงัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ
เมื่อกี้เพิ่นก็โดนไฟป่าเล่นงานไปเติบหนึ่งอยู่เด้
หืม
โดนไฟป่าเล่นงาน
ไฟไหม้ว่าติ
ไฟแม่น ไฟไหม้คอกเฟืองเพิ่นเบิดไป 1,000 ก้อน จังว่า
โอ้ อยู่นี่บ่
แม่น
ผู้ใดละเผา
เด้นะ เทศบ่นั่นโดนไฟ
ลุยลุยลุยมาเอาบ่ทันเลย
แม่นเด้
โอ้ นี่ก็ถืกแม่นคักเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับ
จ้า
นี่ ขอบคุณยามใดก็เห็นแต่แม่เล่กับลูกมันนี่แหละ กำลังดูดนมอีกแล้วนี่นะครับ
แม่น
พ้อกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
หมูเราก็มีตัว
หืม
หมูจีดเราก็มี
บ่ โอ้